คนที่ไม่มีใครอยากยุ่งด้วยโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ หนึ่ง เป็นคนที่เห็นแก่ตัว คิดถึงแต่ตัวเองชอบดูถูกคนอื่น พูดเอาดีใส่ตัว มีแต่ทัศนคติที่ลบ คนกลุ่มนี้จะดึงดูดพวกที่คิดลบอยู่ด้วยกันเข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เพราะฉะนั้นคนที่คิดบวกหรือคนคิดไปในทางที่ดีและเหมาะสม เขาจึงไม่ได้แวะเวียนเข้ามาร่วมกลุ่มหรือคบค้าสมาคมด้วย สอง คนที่ชอบออกคำสั่ง เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ไม่ฟังความคิดเห็นของใครทั้งนั้น ชอบคิดแทนคนอื่น และที่สำคัญถ้าเกิดว่าเราอยู่กับคนกลุ่มนี้นานๆเนี่ย เราจะต้องเกิดอาการเครียดและอึดอัดอย่างแน่นอน สาม หงุดหงิดง่าย เอาแก่ใจตัวเอง อะไรนิดอะไรหน่อยก็ไม่พอใจ เป็นประเภทพวกยอมหักไม่ยอมงอ ชอบเถียงเพื่อที่จะเอาชนะข้อโต้แย้งต่างๆ เป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ยอมควบคุมอารมณ์ บางครั้งหลายๆคนก็ต้องถูกปล่อยทิ้งห่างให้อยู่ตามลำพัง จนกระทั่งกลายเป็นคนที่เหงาหงอยและไม่มีชีวิตชีวา สี่ สวยหล่อ ทุกคนนะครับต้องการการเห็นอะไรที่เจริญหูเจริญตา แต่ก็มีคนส่วนมากครับ ที่กังวลว่าเมื่อเจริญหูเจริญตาแล้ว เราเองจะต้องไปหมดกับค่าใช้จ่ายที่จะต้องเสริมสวยและก็เสริมหล่อไปทั้งทางด้านเอ่อเสื้อผ้าหน้าผมบุคลิกการแต่งกายรองเท้าหรือกระเป๋าต่างๆ ไม่มีใครครับอยากจะมีภาระเพิ่มเติม ทุกคนก็อยากจะอยู่ด้วยกับคนที่สามารถที่จะดูแลและ take care ตัวเองได้เท่านั้น ลองดูนะครับว่าลักษณะทั้งสี่ข้อนะครับเป็นบุคคลที่คนอื่นไม่อยากจะอยู่ด้วย และไม่อยากจะข้องเกี่ยวด้วย คุณนะครับ มีอยู่กี่ข้อในทั้งสี่ข้อนี้จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ